ตำนานผีสาวปากฉีก เป็นสาวญี่ปุ่นที่หน้าตาดี แต่โดนสามีทำร้าย จนสูญเสียอวัยวะด้วยความหึงหวง โดยการเอาดาบฟันที่บริเวณปากถึงใบหู แล้วพูดว่า ดูสิ เจ้าจะยังสวยงามอีกอยู่ไหม จนทำให้สาวชาวญี่ปุ่นนั้นเสียชีวิต แต่ด้วยใจพยาบาท ผีสาวญี่ปุ่นจึงไม่ไปเกิด ได้มาทำร้ายกลายเป็นวิญญาณร้ายทำร้ายคนทั่วไป เมื่อใครพบเจอ ก็จะถามว่า ฉันสวยไหม ถ้าคนนั้นตอบว่า สวย หญิงชาวญี่ปุ่นก็จะเปิดเผยใบหน้า ที่บริเวณปากมีบาดแผลยาวถึงใบหู แล้วกลับพูดว่า อย่างนี้ล่ะ ฉันยังสวยไหม แต่ถ้าตอบว่าไม่ หญิงสาวญี่ปุ่นจะเอากรรไกรมาตัดปากคนที่พบเจอ แต่ถ้าไม่อยากโดนทำร้ายต้องพูดบอกว่า ก็น่ารักดี จะทำให้ผีสาวชาวญี่ปุ่นปากฉีกนั้น งงงวยและไม่กล้าทำร้าย เป็นยังไงกันบ้างคะ สำหรับเรื่องเล่าหญิงสาวปากฉีก ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ